In New York, I
อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาเล่น Beyblade x ต่อนะครับกับ นะครับแต่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับก็ฟังแล้วครับมาเริ่มกันเลยครับเราทุกๆไปเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับวันนี้มาใช้ตัวใหม่นะครับใน Beyblade x นะครับนี่ก็คือ อ่าตัวหน้ากากเอ็กด้าน ฮาโลวีนนะครับ อ่าผมจะใช้ แบบ ดั้งเดิมนะครับ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยครับคลิปนี้มาแข่งกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ ของเขานะครับสองร้านได้พูดกันของคนครับเดี๋ยวจะมาครับคลิปก่อนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ อ่า ไม่ครับของผมก็โดนบล็อกอยู่นะครับ แต่ว่า รอไปก่อนนะครับ ใครอยากมาเล่น Roblox กับผมก็เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งชื่อให้ด้วยครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ อย่างก่อนแรกก็คือ ไนซิลหรือ นะครับเจอกับนักกะเอ็กร่างฮาโลวีนนะครับ หรือฟักทองนะครับเริ่มเลย Ready set three two one go shoot เริ่มเลยครับ ปึ๊บอ่ากดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาโดนเลยอ่า ปึ๊บผมไม่ทำคลิปเบเบเอะนานโดบะนานเลยครับ ก็มาทำหน่อยครับ ปึ๊บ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 โอ้ ปึ๊บอ่าอ่าโอ้ นี่จัดการเลยอ่าอ่า จะจะมาแข่งกับผมก็มาได้เลยครับ ต้องว่าเหมือนไหนก็นับมือได้หมดครับ โอ้ เบิร์ด finish นะครับ Ready set three two one go shoot เริ่มเลยครับจึบจึบจึบโอ้ มาเริ่มเลยอ่าอ่าโอ้ เอ็กฟิน finish ผมชนะแล้วครับ แข่งก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า แข่งเขาคนนี้หมดทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อ่า โอเค มาเริ่มกันเลยครับ และแข่งและแข่งกับเพื่อนคนอื่นด้วยครับ ก็มาเริ่มเลยครับ หรือ เอ่อ ยังมั้งนะ ยังไม่พร้อมมั้ง โอเค ได้กับ นี่เลย การซ้อนเลยครับ อ่า หน้ากากเอะด้านฟักทองเจอกับ การช็อตนะครับ โอเค three two one go shoot โอเคเริ่มเลยโอ้ โอ้โอ้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โอ้จึ๊บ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  อ่า ไอ้คล้ายๆเหมือนกันนะครับก็ ก็ประมาณนี้เลยครับ จึ๊บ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 อ่า กดที่อ่าไปจึ๊บ อืม จึ๊บ อ่าโอ้ พร้อมชนะแล้วครับ spin finish ไป Ready set three two one go shoot อ่าได้ไหมครับจึ๊บอ่าโอ้ burst finish แล้วครับ โอ้ Ready set three two one go shoot ก่อนเลยครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า อึ๊บอ่า จะกไปอ่าโอ้โหอ๋อ เอ๊ะฟรี finish ไปแล้วครับ ผมชนะ เย้ อ่า โอเคต่อเลยครับก็แข่งกับคนนี้เลยครับ อ่า มาชนะในเราดูกันเลยครับ อ่า เอออะไร โอเค ready set อ่าเริ่มมาเลยครับโอ้ ก็โหดมาก ก็ผมชนะแน่ๆครับ three two one go shoot อ่า โอ้โอ้แอคคล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าบาลานก็โอ้ชนะแล้วครับ อ่า เยี่ยม Ready set three two one go shoot ก่อนเลยครับ ปึ๊บจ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 ึ๊บอ่า โอ้ เอ๊ะฟิน finish โอ้โห เหลือเกิน Ready set three two one go shoot ก่อนเลยครับปึ๊บ อ่าอ้อย จึ๊บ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 อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บถ้ากำลังใจผมก็จะทำแล้วก็กรรมนะครับก็ทำกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าถึงทำมาเลยก็ทำมา คิว เอ และไลฟ์สดเกมนะครับด้วยและเกมอื่นด้วยครับผมครับ ผมแพ้แล้วครับ โอ้ โอ้โหแพ้เรียบร้อยอ่ะ ก่อนเลยครับ ใช้ อันนี้เหมือนเดิมเลยครับ หน้ากากเอ็กนะครับ โอ้ซามูไรเซเบอร์เจอกับ อ่านากะเอ็ก ยี่สิบ three two one go shoot อ่าโอ้โอ้ โอ้ อืม ผมยังไม่ได้นี้เลยครับแต่ว่า ของก็เก็บอันนี้ก่อนนะครับโอ้ โอ้ เอาว่าฟรีนี้ไปอะครับ three two one go shoot ก่อนเลยครับ อ่าผมจะชนะหรือแพ้กันนะตอนรู้กันเลยครับ อย่ามานี่ก็เข้ามาได้เลยครับแต่อย่ามาในแอปเซนเจอร์เข้ามาได้เลยครับผมแพ้อีกแล้ว ไม่ โอ้โห แพ้ ได้ไงอ่ะ อ่าฮะ โอเคเปลี่ยนตัวเบเบดเลยครับ อ่าอันสุดท้ายเลยครับสู้กับ บริษัทยังไม่สุดอ่า สู้กับอันนี้เลยครับก่อนเลยครับ สู้กับบาลานซ์คล้ายกับเอ็กซ์คล้ายนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็ ดูกันเลยครับ อ่านากาเอะเจอกับ เฮลไซ อ่า มาลุ้นกันเลยครับ ยี่สิบ three two one go shoot โอ้ ท้ายก็เหมือนกันก็ผมชนะแน่ครับ อ่า โอ้โอ้โอ้ คืออ่าเบิร์ด finish แล้วครับ โอ้ ดีมาก Ready set three two one go shoot ก่อนเลยครับ โอ้โอ้โอ้ คืออืมอ่า คือ อ่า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  โอ้ จะผมชนะหรือเขาจะชนะนะ ดูกันเลยครับคือ คืออ่า หมุนหมุนก่อนนะหรือผมหยุดหมุนก่อน ผมหยุดหมุนก่อนแน่ครับ ดูทรงแล้วครับ โอ้เขาผมผมชนะครับ อ่า เย้ชนะเรียบร้อยแล้วครับ อ่า โอเคก็โอเค ก็เป็นนะครับเดี๋ยวผมเอาซื้อของก่อนนะครับ อ่า โอ้ โอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้ากะแข่งเบเบก่อนนะครับและถ้าลืมกดได้กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับของผมนะครับสองล้านได้กดติดตามสองคนนะครับเดี๋ยวกำลังทำคลิปก่อนนะครับ นะครับของมาครับผมโดนบล็อกอยู่ครับก็รับไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ